สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ทำนายดวงทั่วไปนะคะ การเงิน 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 การงาน ความรักของชาวราศีตุลนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยาถึง ยี่สิบสอง ตุลานะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป ซึ่งมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ ปูอยากให้คุณใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมก่อนไปตัดสินใจอะไรนะคะ สำหรับชาวราศีตุล อ่ะมันมีการจบสิ้นบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะที่ผ่านมาเนาะ อาจจะด้วยเรื่องของการงานการเงินไหมมันทำให้ความรู้สึกว่าตอนนี้คุณเริ่ม เริ่มสบายใจขึ้นละ มองว่าใน อ่ะเริ่มที่การงานของคุณก่อนดีกว่าเนาะ การงานของคุณที่ผ่านมาน่าจะมีการแตกหัก จากอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ น่าจะมีการเออจบจากที่เดิมไหมแล้วคุณกำลังเริ่มต้นงานใหม่หรือเปล่า หรือว่าเกิดความรู้สึกของการที่ว่าที่ผ่านมาเราทำงานหนักอะเราทำงานดีลกับคนหลายคนทำงานที่มันวุ่นวายทำงานที่มันไม่เป็นระบบไม่เป็นระเบียบ มันทำให้เรารู้สึกเครียดรู้สึกมันไม่ใช่รู้สึกอยากออกไปจากตรงนี้นะคะ แล้วก็มันมีแนวโน้มมากๆนะว่าคุณจะตัดจบจากตรงนี้แล้วเพื่อไปเริ่มต้นจากที่ใหม่นะคะ ซึ่งที่ใหม่เนี่ยก็น่าจะ offer เงินเดือนให้คุณ อย่างดีเนาะแล้วก็ทำให้คุณเริ่มรู้สึกถึงความมั่นคง เริ่มรู้สึกของความสบายใจ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของความที่คุณเริ่มไม่ค่อยมั่นใจ ในตัวเองสักเท่าไหร่ว่าเอ๊ะที่ใหม่เนี่ยเราจะทำได้ไหมเราจะเก่งไหมหรือว่าเพราะว่า มันมีแนวโน้มนะว่าคุณน่าจะเปลี่ยนสายงานไปทำในสิ่งที่คุณไม่ถนัด หรือสิ่งที่คุณไม่ได้เรียนจบมาหรือว่าในสิ่งที่คุณไม่ได้ศึกษามาก่อนแต่คุณก็มีความรู้สึกมั่นใจลึกๆแหละว่ามันน่าจะไปได้ซึ่งมันก็ไปได้จริงๆนะคะเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความไม่สบายใจของคุณเท่านั้นเองคือไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนอะการที่คุณได้ไพ่ใบนี้เข้ามานะคะ เออ ราชาถือไม้เท้าเนาะมันก็จะเป็นเรื่องของการที่คุณมีไฟนะคะมีไฟในการทำงานมีไฟในการแก้ปัญหามีการที่ขยันในการทำมาหากิน เป็นคนที่มีความแบบคล่องตัวค่อนข้างสูงแก้ปัญหาได้ฉับไวนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้าง enjoy ในการทำงานมากๆมันเลยทำให้คุณ เอ่อสนุก อืมเดือนตุลเนี่ยปูเอ้ยราศีตุลเดือนกรกฎาเนี่ยปูมองว่ามันก็เป็นการเริ่มต้นครึ่งปีหลังที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะในเรื่องของการงานอะไรที่มันไม่ใช่อ่ะก็ตัดจบไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของสภาพแวดล้อมหรืออะไรเนี่ยคุณก็จะได้เจออยู่แล้วแหละคนที่เขาแบบปากไม่ดีคนที่เขา เออสร้างความวุ่นวายสร้างความหงุดหงิดให้กับจิตใจคุณแต่ว่า ถ้าเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเนื้อหางานแล้วเนี่ยเขาก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้หรอกนะคะ อืม ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินก็ได้ไพ่ หนึ่งเหรียญเข้ามา อ่า ถ้ามี ถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนงาน คุณก็อาจจะได้การปรับเงินเดือนขึ้น หรือว่าคุณอาจจะได้รับโบนัสกลางปี หรือการประกอบค้าขายของคุณก็อาจจะได้กำไร หรือถ้าคุณเปลี่ยนงานคุณก็จะได้เงินเดือนตามที่คุณต้องการนะคะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกสบายอกสบายใจ ทำให้คุณรู้สึก เออ มีคุณค่า แล้วก็มีความสุขอย่างเงี้ยมากขึ้นนะคะ หลายๆคนก็ ในเรื่องของการเงินปูมองว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ อืม มันยัง อาจจะเข้าไปใน ในองค์กรที่เขาเป็น รัฐวิสาหกิจหรอ หรือว่าองค์กรขนาดใหญ่ไหม มหาชนไหม หรือองค์กรที่เกี่ยวกับต่างชาติหรือเปล่า มันเลยทำให้แบบ เออ คุณอาจจะ ได้ รับความมั่นคงทางด้านสวัสดิการ ได้เงินเดือนอย่างเงี้ยมากขึ้น ทำให้คุณแบบหมดห่วงใน ในเรื่องของ ของรายได้ไปเลยนะคะ ไปโฟกัสที่เรื่องงานอย่างเดียว ทีนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ชาวราศีตุลเนี่ย ปูมองว่าเป็นคนใจเร็ว เป็นคนธาตุลมนะคะ เป็นคนใจร้อนใจเร็ว ที่ผ่านมาน่าจะมีเรื่องของ เออ การ แตกหักไหม การจบไหม จากความสัมพันธ์ หรือการที่เราทะเลาะกันกับใครสักคนหนึ่งเนาะ แล้วก็ ตัดปัญหาไปให้มันจบๆ ไม่ต้องมัน ยุ่งวุ่นวายกันมากนัก แต่บางคนก็ยังอยู่เป็นคู่อยู่กันเป็นครอบครัวอยู่นะ แต่ว่าในเรื่องของการใช้อารมณ์การความเข้าใจกันเนี่ย มันค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ บางคนทะเลาะกันด้วยทิฐิอะ บางคนอาจจะ คบกับแฟนที่เขาเป็นคนใจร้อน แล้วเขาก็ปากไวไปหน่อย เลยทำให้เรารู้สึกน้อยใจไหมคะ แล้วความน้อยใจนี่มันสะสมอะ แล้วทำให้เรารู้สึกว่า ไม่อยากคุยกับเขาละ แต่ก็ยังไม่ได้อยากเลิกกันนะ แต่แค่ไม่อยากคุยต่างคนต่างไปโฟกัสในเรื่องของงาน คุณก็ไปโฟกัสเรื่องของงานคุณ มันทำให้ความรักมันขาดการพูดคุย ขาด ขาดการปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ ทำให้มันขาดความโรแมนติก คุณยังมีความคุกรุ่นในใจ ยังมีความแบบ เขาเรียกว่า งอนงอนโกรธโกรธเขาอยู่ แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ไพ่ก็บอกว่า give your relationship a chance นะคะ ก็หมายถึงว่า เออ ให้โอกาสคู่ของคุณหน่อยเนาะ บางคนเขาก็อาจจะเป็นบุคลิกของเขาอย่างนี้ แค่หันหน้ามาปรับความเข้าใจกันความสัมพันธ์มันก็ยังเป็นไป ยังมันก็ยังไปได้อยู่นะคะ เพราะคุณได้สองถ้วยขึ้นมาเนาะ แต่ว่าเป็นสองถ้วยหัวกลับ การได้ไพ่สองถ้วยหัวกลับมันก็จะเป็นลักษณะของการที่ เออ ไม่ค่อยเข้าใจกัน เข้าใจผิดกัน ไม่ค่อยพูดคุยกัน หรือว่าพูดอะไรไปมันก็จะคิดกันคนละทาง แต่คุณได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะได้ไพ่สิบถ้วย แล้วก็ประกบกับเดอะสตาร์เข้ามาเนี่ย ปูมองว่ายังไงสักความรักมันก็คือความรัก มันก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ มันก็ไม่ได้เลิกกันไปไหนหรอก เพียงแต่ว่าในณเวลานี้เดือนกรกฎาคมเนี่ย ชาวราศีตุลอาจจะมีภาวะของการที่แบบ ความรักมันห่างเหิน ความรักมันไม่โรแมนติก ขี้เกียจพูด ขี้เกียจคุย ขี้เกียจเคลียร์ แล้วก็รู้สึกเบื่อหน่ายแฟนเท่านั้นเอง สำหรับคนโสดก็มีแนวโน้มนะคะ ว่าจะมีคนเข้ามาเนาะ แต่ว่าคุณก็ enjoy กับการเป็นโสดอย่างนี้มากกว่า ยังไม่ได้พร้อมที่จะ เออเปิดใจให้ใคร เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาของคุณก็ต้องยอมรับนะว่าผ่านผ่านมาเยอะเหมือนกัน เจอคนที่ไม่จริงใจ เจอคนเข้ามาหวังผลประโยชน์ เข้ามาที่แบบหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างพอได้เราก็ไป หรือบางคนก็เจอคนที่ทัศนคติไม่ตรงกัน อาจจะเป็นเรื่องของศาสนา เรื่องของความคิดอยู่ด้วยกันแล้วทะเลาะกันตลอดอย่างเงี้ยก็ได้ทำให้คุณรู้สึกเบื่อแล้วคุณอยากอยู่เป็นโสด ไปก่อนนะคะ เพราะว่าได้ทั้ง The World ได้ทั้ง The Star มาเนาะ มันก็เป็นลักษณะของการที่ว่าไม่มีใครก็ ก็อยู่ได้ อยู่คนเดียวได้อย่างเงี้ยเหมือนกันนะคะ บางคนถ้ามีคู่ไพ่ก็ออกมาชัดเจนนะคะว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องระยะทาง เป็นปัญหาเรื่องของทางไกลไหม เขาเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาไหม มันเลยทำให้มี มีปัญหาที่มันยุบยิบยิบย่อยอะค่ะ อืม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีใครเลิกกันนะ ชาวราศีตุลก็ไม่ได้มีไพ่เลิกกันนะคะ ก็ยังรักกันอยู่ ก็ยังไปกันด้วยดี เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัว เปิดใจ ปรับความเข้าใจกันอย่างนี้นะคะ สำหรับชาวราศีตุลก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลิปความรักนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ